I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป๋าปอนนะครับ ทุกคนก็โอเคนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป๋าปอน PG นะครับวัยรุ่นนะโอเค รู้เรื่องนะโอเค รู้เรื่องพิมพ์รู้เรื่องนะวัยรุ่นนะ <laughs> ก็วันนี้นะครับมาอยู่กันในเกมกิเลนนะครับนะขี้เลนนะครับนะ ขี้เลนขี้ทมนะครับนะอ่ะโอเคจัดไปวัยรุ่นแมงกราพูนไฟนะครับนะ ก็ก่อนอื่นนะครับใครที่รับชมคลิปนี้นะก็ขอคนละ1ไลค์แล้วกันเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับวัยรุ่นนะอ่ะโอเคจัดไปนะครับในทุน 2,000 นะครับวันนี้นะจัดแบบ เต็มคาราเบลนะครับนะโอเคนะครับผม ก็ขอไปเบส10ก่อนแล้วกันนะครับจะ750นะครับ ก็ขอ10หมุนคูณ2นะครับจะมาหรือเปล่านะครับวัยรุ่น10หมุนนะครับคูณ2นะฮะ <coughs> จะมาได้ไหมมาได้หรือเปล่านะครับนะอ่ะโอเค เฮ้ยคูณเท่าไหร่แล้วนะ คูณ2แต่เอ้ยเลย10หมุนนะครับเอาได้อยู่นะ14หมุนเลยเหรอ โอ้ยเกินไปวะนะ ย่างแจ๋วนะครับนะ <laughs> เฮ้ย หมุนเยอะเกินไปไหม เฮ้ยแต่หมุนเยอะมากนะครับวัยรุ่นนะหมุนเยอะไปก็ไม่ดีนะครับแล้วก็คูณสูงไปก็ไม่ดีนะ อ่ะโอเคแล้วก็ตัวคูณก็จะขยับตามคอมโบขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ เฮ้ยสวยว่ะ โอเคเต็มคาราเบลครับวัยรุ่น อ้าวโอ้โหดอกนี้ คืออย่างสุดโอ้โหดู เต็มคาราเบลอีกแล้ว ต้องถามว่าเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงนะครับนะโอ้โห มันมาโหดแท้นะครับวัยรุ่นนะโอ้โหเป็นยังไง นี่แหละของจริงนะครับ มันแตกมันต้องแตกอย่างนี้นะครับวัยรุ่นนะ รู้เรื่องนะครับ อ่ะ 3,000 กว่านะครับหวานเจี๊ยบนะครับวัยรุ่น อ่ะโอเคเป็นยังไงเป็นยังไง ผมบอกแล้วนะครับว่าแตกมันต้องเป็นอย่างนี้นะครับวัยรุ่นนะ <laughs> โอเค ไปดูกันต่อนะครับวัยรุ่นแมงกะพรุนไฟนะครับนะ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับวัยรุ่นนะ โอเครู้เรื่องนะครับ น่าจะซื้อแค่ไม้เดียวนะไม่รู้คลิปมันจะสั้นไปหรือเปล่านะครับวัยรุ่น อาจจะซื้อแค่ไม้เดียวก็ได้นะคลิปนี้นะ เพราะว่ามันมาอย่างสุดนะครับโอเคไหม เอาแล้วไงหลังๆว่าวเฉยเลยนะครับคูณ23นะครับทุกคนนะ คูณ23นะครับ โอ้โหดูว่าวเยอะๆอะไรกันครับเนี่ย โอ้โหไม่มีแรงขำเลยว่ะขำแห้งๆเลยนะ โอ้ถ้าจะเป็นขนาดนี้นะครับ มันเกินไปวะนะ โอเคยังจะมาต่ออีกนะ อ่ะสวยงามครับ อ่ะโอเคนะครับก็14หมุนนะครับวัยรุ่นจบกันไปที่ 3,764 นะครับโอ้โหสุดยอดนะครับนะ อ่ะผมขอ ซ้ำอีกไม้แล้วกันขอไป750นี่แหละนะครับวัยรุ่น ไม่โลภนะครับถ้าโดนมันก็น่าจะโดนไม่เจ็บเท่าไหร่นะ ต้องคิดอย่างนี้นะ เอา คูณ2คูณ2พอ โอ้ยดูหมุน โอ้ รอบนี้ไม่มีตัวคูณด้วยนะครับประเด็นคูณแค่1นะ อะไรครับเนี่ยเกินไปวะนะเกินไป ต้องขอคอมโบแบบว่าเยอะๆนะครับถึงจะได้อยู่นะ ขอคอมโบเยอะๆวัยรุ่น <coughs> โอเคสวยงามครับ ดอกนี้เต็มคาราเบลครับวัยรุ่นโอ้โห คอมโบต้องมาแน่นๆนะครับมันถึงจะได้นะวัยรุ่นนะ คือถ้าคอมโบมาไม่เยอะนะครับมันก็จะเสี่ยงนะทุกคนเพราะว่า เอ้ยได้อยู่ว่ะ เอาเรื่องนะครับเอาเต็มคาราเบลนะครับวัยรุ่นอ้าวเป็นยังไงเป็นยังไง <laughs> เป็นจังไดนะครับโอ้โหอ่ะโอเคนะครับเหลืออีก12หมุนนะครับวัยรุ่นนะ เฮ้ย สวยงามเต็มถุงนะครับ <laughs> นี่แหละนะครับที่เขาเรียกว่าเต็มถุงนะครับวัยรุ่น อ่ะโอเคนะครับรู้เรื่องนะ ว่าเต็มถุงเป็นจังไดนะครับเต็มถุงคืออย่างนี้นะวัยรุ่นนะ กดหยุดไปเลยดีกว่านะครับ 2,000 กว่าเธอหวานเจี๊ยบ <laughs> เธอหวานเจี๊ยบนะครับ เขาเรียกว่าเต็มถุงนะครับวัยรุ่นเป็นยังไงล่ะ เอาแล้วบักปอบมึงเอ้ยเอาแล้ว ได้แค่เต็มถุงมันก็หายไปเลยนะวัยรุ่นนะ อ่ะโอเค โอ้โหว้าวเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย อ่ะตัวแถมมาอีกแล้วนะทุกคนนะหมุนโคตรเยอะ <coughs> ก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวัยรุ่น โอเคโอเธอจ่าหวานเจี๊ยบนะครับ อ่ะโอเคกดหยุดไปเลยแล้วกันนะครับวัยรุ่นนะ จัดไปนะครับวัยรุ่นแมงกะพรุนไฟเอาเรื่อง เอาเรื่องนะครับนะ10มา เอาเรื่องเป็นยังไงเป็นยังไง <laughs> โอเคนะครับนะอ่ะกดหยุดไปเลย346นะครับวัยรุ่นไปดูกันต่อเลยนะครับ อุ้ยวายมาโคตรเยอะเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง โอ้เธอหวานเจี๊ยบนะครับมาตัวแถมลงมาอีกมา ตัวแถมมาอีกมา โอ้ย อ่ะกดหยุดไปเลยนะครับ super mega นะครับ เออมันยังจะมาอีกเหรอเนี่ย อ่ะโอเคนะครับก็ถือว่าจบแบบสวยๆนะ18หมุนนะครับ 3,855นะครับไปรุ่น อ่ะโอเครู้เรื่องนะครับก็สำหรับวันนี้ไม่ไปต่อแน่นอนนะครับนะเดี๋ยวมันจะดูดออเดอร์ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเด้อบ๊ายบายครับผมมาจุกลูหวานเจี๊ยบ